จัดโปรโมชั่นส่วนลดไปเลยราคาละ120,000นะครับนิสสันมาร์ชปี 2019 นะครับคันนี้เหลือ 199,000 บาท จากเมื่อปีราขายอยู่ 300,000 ต้นๆวันนี้เหลือ 199,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะฮะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนะฮะแฟนเพจที่รักดีกว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์เยอะเลยครับปี 2019 ครับอยากได้มามีคันเดียวครับคันต่อมาครับถูกลงไปอีกครับนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับโฉมเดียวกันเลยนะครับนะแต่ปีแก่กว่าเท่านั้นนะครับนะฮะนี่ครับ จากราคา 239,000 บาทลดไปเลยครับ 100,000 บาทเหลือเพียง 139,000 บาทได้เกียร์ออโต้ครับผ่อน 3,000 บาทนะคันต่อมาครับเป็นปี 2000 เท่าไหร่ครับ 2018 นะครับ 2018 ตัวนี้นะครับก็ลดไปอีก120,000ครับเหลือ 230,000 ครับ
39,000 บาท
ผ่อน 4,000 บาทเท่านั้นครับรถทุกคันเฮียสุวิทย์การันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วสิ่งสำคัญครับการันตีเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะอีก1 ปีนะครับแถมประกันภัยให้อีก1 ปีนะครับส่วนสีโดเรมอนนะจะแพงขึ้นมาหน่อยครับเพราะใส่แม็กใหม่ยางใหม่แล้วเป็นปีสูงนะครับเป็นปี 2019 นะครับคันนี้นะครับเหลือเพียงนะครับ 259,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับคันสุดท้ายครับนะฮะส่วนลดจุกๆไปแล้วครับ 419,000 บาทวันนี้นะครับเฮียสุวิทย์ขายไปเลยนะลดไป120,000เหลือเพียง 299,000 บาทนะครับและคันนี้ใส่แม็กใหม่ยางใหม่เป็นรุ่นตัวท็อปนะเป็นรุ่น VL ดูไงครับแอร์ดิจิตอลนะครับผมนะครับพวงมาลัยมีสี่ฟังก์ชันนะครับใครชอบรถฮาร์ดแบ็ก5ประตูตระกูลนิสสันนะครับเขาเรียกว่าโน้ต VL นะครับเหลือเพียง 279,000 บาทนะครับโปรรถเก๋งวันนี้นะครับ5คันนี้นะครับส่วนลด120,000ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสิ่งสำคัญครับของดีของถูกมีจำนวนจำกัดนะครับอยากได้ต้องรีบมาเพราะที่นี่ของดีของถูกชื่อว่า 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี